七つの秘密が解けて真実に向かう勇気を求め走り出す。
เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพทรูตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือ เพียงแค่คุณกรอก UID เลือกแพ็กเกจค่าเซดี้ที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปรอในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ สายหนังพลาดไม่ได้กับการดู Netflix ไม่ว่าจะเป็น 4K ทีวีมือถือคอมพิวเตอร์ ก็มีทั้งโปรรายวันรายเดือน หรือว่าตั๋วบ้านถาวรแบบนี้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง แอด QR Code หรือว่า LINE แอดได้ที่ Shark PM ด้านหน้าจอเลยนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพบผมการ ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Seven Knights Rebirth นะครับโอ้ยแต่ก่อนหน้านี้ไปทำอย่างอื่นมาก็มีขอกันมาหลายตัวคือตัวมันอัปเดตรัวเนาะเราก็เลยแบบว่าเอาตัวใหม่ๆมาทำคลิป แต่ก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่จะย้อนก่อนที่ตัวใหม่จะเข้าอีก เดี๋ยวไม่ได้ทำกันพอดีนะครับเราสอนปั้นตัว EP นี้เป็น EP ที่ 16 แล้วนะ ถ้าใครชื่นชอบก็ติดตาม ไม่ว่าจะผมจะใน Discord หรือว่าจะใน YouTube Facebook กดไลค์กดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ให้เราได้ทำทุกตัวทุกตัวไปเนาะอ่ะล่าสุดคิริเอลมันมาใหม่ผมเลยทำนะ เป็น EP ที่ 15 อันนี้เป็น EP ที่ 16 ก็เดี๋ยวย้อนกลับมาให้ ถามว่าจะทำตัวไหนดี มีขอกันเข้ามาเยอะ อย่างแรกลินนะครับลินเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมาก ทั้งน้องทั้งคนดูเนี่ยอยากให้ทำลินมาก ถ้าช่องแชทคนไหนอยากได้ลินเนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามาว่าผมอยากได้ลินจริงๆ ถ้าเยอะเดี๋ยวมาทำลินก่อนตัวต่อไปนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันต้องรัดให้เพลตันก่อน เพลตันเนี่ยก่อนหน้านี้ผมได้ทำการทำคลิปทีมถึกไปแล้ว นานมาแล้ว แต่ว่าการเล่นเพลตันมันเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะการมาของพี่คลายนะครับ การมาของพี่คลายที่มันตั้งแต่แจกฟรีกันมาเนี่ยรวมถึงใครๆก็ไปโถมเปิดตู้คลายเนี่ยทำให้คลายมันโหดมาก การเล่นเพลตันก็แตกต่างออกไปเพลตันเนี่ยเล่นทั้งทีมถึกเล่นทั้งทีมกัน guild war แล้วก็เล่นทีมเวทยังเล่นได้เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยมีคนถามเข้ามาว่าเอาเพลตันไปยืนหลังทำไมเพราะอะไรคำตอบก็คือคลายนี่แหละนะครับ ถ้าทุกคนดู skill คลายที่ผมทำคลิปไปแล้วเนี่ยทุกคนอ่านอ่านอ่านไปเนี่ยทุกคนจะพอรู้แล้วว่าไอการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังเนี่ยมันเพ่งเล็งคือโจมตีศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเห็นไหมคราวนี้เพลตันเนี่ยมันก็สามารถที่จะดัน damage ไปเล่นทีมถึกแล้วเอาเป้าไปล่อได้เข้าใจปะปกติทีมถึกเนี่ยสมมุติว่าคาม่าเนี่ย damage 2,300เนี่ยแต่เพลตันเนี่ยก็ 2,000 เข้าไปแล้ว ถ้าหากว่าคนที่เขาเล่นเขาใส่ option ของดีๆเนี่ยเห็นปะมันสามารถที่จะทำ damage เกินกันไปเกยแล้วก็ไปยืนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิค แต่ว่าก่อนที่จะไปเข้าเรื่องละเอียดละเอียดเรามาดูเพลตันกันก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับอ่ะมาดูนะครับ EP 16 แล้วนะ เราก็ต้องทำให้มันเหมือนทุกทุก EP นะครับ เริ่มมานะครับ เพลตันนะครับเป็นตัวละครแท้งนะครับเป็นสายเป็นธาตุแสงเป็นธาตุแสงเรามาดูทีละ skill กันเลยแล้วกันนะครับเล่นกันมานานคงรู้แล้วแหละแต่ว่ามือใหม่บางทีเขาเพิ่งมาเล่นนะก็ฟังกันไว้นะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการตวัดมือไปนะแต่ว่าตัวที่โจมตีเนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ด้านหลังนะครับเนี่ย ปล่อยพลังไฟฟ้าออกไปนะพลังเวทต่อมานะครับ skill ที่2หรือว่า skill ที่ชื่อว่าการพิพากษาของสาวกนะครับ การโจมตีของเพลตันเนี่ยถ้าหากว่าดู skill แรกด้วยเนี่ยมันจะไม่ใช่การโจมตีที่ขึ้นอยู่กับการโจมตีเวทเพียงอย่างเดียวแต่จะเป็นขึ้นอยู่กับพลังป้องกันด้วยผมเนี่ยก็เลยชอบทำพลังป้องกันมากเพราะว่ามันแรงนะครับแล้วเวลาโจมตีเสร็จด้วย skill basic พื้นฐานเนี่ยจะลดพลังโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยเป็นอัตรา 100% ก็คือติดชัวร์ๆเลยเนี่ยถึง2 turn ด้วยกันนะครับทำให้เพลตันเนี่ยแค่ skill แรกก็ดีมากๆแล้วนะครับแต่ว่ามัน PVP โหดจริงนะครับถ้าอัพเนี่ยเราจะลดพลังโจมตีจาก 7 เป็น 9% ด้วยนะบอกเลยว่าอัพก็คุ้มนะครับพลังโจมตีสูงขึ้นลด damage มากขึ้น ต่อมา การพิพากษาของสาวกนะครับเป็นหุ่นยนต์บินกับฟาดกันสองที สองมือทุบคนละทีนะครับ การโจมตีเนี่ยจะโดนศัตรูทั้งหมดนะครับทั้งหมด ความเสียหาย 42% ของเวทและป้องกัน 47 เห็นป่ะ2ครั้ง2ครั้งนี่แหละมันแสบเพราะว่ามันทำให้สามารถตีตัวที่มันโดนเป็นจำนวนครั้งแล้วโหดได้นะครับ แถมถ้าไม่พอยังฟื้นฟูพลัง ชีวิตของเราเนี่ย 32% เท่าพลังเสียหายด้วย และอัพก็จะฟื้นมากขึ้นถึง 10 11% เห็นป่ะจาก4 32 เป็น 43 อันนี้ก็อัพคุ้มอีกนะครับต่อมา skill แสบอีก skill หนึ่งครับแสงจากต่างโลก ปล่อยเลเซอร์มาจากประตูมิตินะครับโอ้โหแล้วส่งต่อมาจนถึงจุด นัดพบ เอฟเฟกต์อลังการมากนะครับ skill นี้นะครับเรียกว่าศัตรูที่จะโดนเนี่ยตัวไหน buff เยอะสุดจะยิงใส่คนนั้นและคนนั้นจะโดนขจัด buff 2 100% นะ 100% เลยและเปลี่ยนเลือดเนี่ยเหลือแค่เพียง 32% แน่นอนถ้าคุณอัพเลือดจะเหลือ 25% ทันทีเนี่ยนะครับทำคนแพ้ใน Guild War ทำคนแพ้ใน PVP มานักต่อนักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเห็น skill ของเพลตันแล้วไปดู passive การคุ้มครองของเนสตานะครับ โดยตัวเราเนี่ยเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% เมื่อไหร่เนี่ยจะฟื้นฟูเลือดเท่ากับ 165% ของพลังป้องกันผู้ร่าย แถมยังทำงานได้ถึง 2 ครั้งด้วยอันนี้ว่าเด็ดแล้วทำให้ทันพลังป้องกันก็สามารถฮิวตัวเองได้อีกแต่ ศัตรูทั้งหมดเนี่ยเมื่อเราเนี่ยโดนโจมตี 4 ครั้งอ่ะเราจะสะท้อนไปแบบ 1,101 ครั้งอันเนี้ยเป็น damage โต้งๆนะครับโต้งๆเลยไม่มีแบบมาหักลบอะไรมากก็คือ 1,100 สวนกลับไป พูดง่ายๆคือมีสะท้อนอีก แล้วเวลาอัปเกรดการฟื้นฟูเลือด 165% เวลาเลือดน้อยของป้องกันเราเนี่ยจะกลายเป็น 190% นะแถมไอ้ฟื้นฟูเลือดเยอะแล้วเนี่ยถามว่าทำไมเพลตันต้องมี C เยอะเพราะพอ C2 เนี่ยเคยฟื้นเลือด2ครั้งกลายเป็น3ครั้ง C2 นี่ยืนได้นานแล้วนะแต่พอ C6 อ่ะมันสวน 1,485 จากเดิมสวนด้วย damage 1,110 เอ้ย 1,100 เป๊ะถ้าโดนโจมตี4ครั้งซึ่งมันนับหมดนะจะตีเบิ้ลของตัวนั้นตัวนี้จะโดนกระดอนมาโดนแล้วนึกออกไหมอยู่กับลูดี้ยกโล่ขึ้นมาเนี่ยตีใครเขาก็โดนตีมันก็มีโอกาสสะท้อนสวนนั่นเองนะเดี๋ยวมีสาธิตให้ดู ตอนท้ายเกมด้วยนะครับอ่ะ ซึ่งมันทำให้เราเป็นบูบุ่นได้อย่างดีและเป็น damage กันเยอะแยะมากมายผมจะบอกให้จะขั้นนิดนึงก่อนที่ทุกคนจะดูเนี่ยอ่ะไปดูสงครามกิลหรือ guild war นะอันดับกิลผมเนี่ยแพ้ไป1แล้วตอนแรกขึ้นไปอันดับ6แต่ว่าก็ ตกลงมานะครับตกลงมาอันดับที่11ของเกมแล้วนะแต่ว่าก็ยังถือว่าเล่นกันได้ดีมากๆเพื่อนๆในกิลเล่นกันได้ดีมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทีมป้องกันของแต่ละคนเนี่ยเห็นไหม ก็จะชื่นชอบมากนะครับชื่นชอบมากที่จะใช้บริการเพลตันนี่เห็นนะคนนี้ก็ใช้เพลตันนะครับเพลตันมันเล่นได้หมดนะครับคือบางคนอาจจะบอกเอ้ยเล่นได้แค่ PVP เนี่ยมันก็หมายถึงสงครามเบ็ดเสร็จมันก็หมายถึง guild war ใช่ปะมันก็หมายถึง PVP มันก็เยอะมากแล้วนะนึกออกไหมครับเนี่ยคนนี้ก็ใช้เพลตันนะครับเห็นปะคนนี้ก็ใช้เพลตันนะครับเนี่ยอันนี้คือทีมป้องกันนะทางขวาเราไม่นับนะมันคือทีมที่ป้องกันอยู่จริงๆนะนี่ก็ใช้เพลตันนะครับเนี่ยปราสาทหลักปราสาทรองมีเพลตันกันเกือบหมดนะครับเนี่ยนี่ก็เพลตันนะคือเอาง่ายๆเลยส่วนใหญ่จะลงอย่างน้อย1คนนะมีเนี่ยเพลตันเพลตันเห็นปะเพลตันมีหมดเอาเป็นว่าดูแค่นี้คงเข้าใจกันแล้วเนี่ยประการหน้าเนี่ยการป้องกันบ้านเนี่ยใช้เพลตันเนี่ยดีจริงๆแล้วมันก็เกิดคำถามครับว่า ใน arena น่ะใน arena เนี่ยคือมันมีคลายตลอดอ่ะดูดิคลาย อ่านอันนี้ใช้ทีมผสมก็เป็นเพลตันใช่ไหมยืนหน้าอันนี้เพลตันยืนหลังเนี่ยเกิดคำถามแล้วบางคนสงสัยว่าเฮียทำไมอ่ะพี่ทำไมเขาถึงใช้เพลตันยืนหลังกันล่ะเราอธิบายไปเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูของสวมใส่กันก่อนนะเดี๋ยวมาสาธิตให้ดูว่ายืนหลังเนี่ยมันเล่นกันยังไงนะครับ อ่ะมาดู ก่อนจะดูของสวมใส่ดูข้ามขีดจำกัดก่อนเมื่อกี้เราอธิบายกันไปแล้วว่า C ไหนบวกอะไรเนาะก็ไม่ต้องพูดยาวแต่ว่าหลักๆเลยดูพลังที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะ C1 C2 จะเพิ่มพลังป้องกัน12และ6ตามลำดับนะซึ่งพลังป้องกันเนี่ยมันก็มีผลกับความถึกและมันก็มีผลกับการฮิวของ passive ที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับทำให้ฮิวได้เยอะรัวขึ้นเพิ่มเลือดมากขึ้นโอกาสที่เลือดจะลงไปก็ได้น้อยลงนะครับและลดความเสียหายที่รับ 10% นี่ทำให้ถึกขึ้นมากๆยังเพิ่มพลังป้องกันต่อไปจนถึง C6 เลยนั่นเองนะครับเห็นไหมการอัปเกรด skill บอกไปแล้วว่า skill ไหนก็ดีหมด นะดีทุกอันนะครับมีโอกาสอัพให้หมดเลยก็ถ้าถามว่าลงอันไหนก่อนมันก็แล้วแต่ดวงท่านผู้ชมแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้อุปกรณ์สวมใส่เนี่ยผมเนี่ยใช้แบบนี้ก็ชอบนะครับชอบใช้แบบนี้ การใช้เนี่ยก็จะเป็นพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ด้านหน้าทั้ง2อันเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันทำให้เราฮิวแรงนะแล้วก็เราก็จะถึกแล้วก็โจมตีแรงอ่ะพลังโจมตีเราขึ้นอยู่กับพลังป้องกันการฮิวขึ้นอยู่กับพลังป้องกันความถึกขึ้นอยู่กับพลังป้องกันผมก็เลยดันพลังป้องกันที่ค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ option ข้างในเนี่ยจะเน้นเป็นอัตราบล็อกกับพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นชิ้นเนี้ยยังไม่ดีนะเพราะว่าบล็อกผมมันดันจะ100อยู่แล้วผมก็เลย ลืมมันไปแต่ว่าอันเนี้ยมันเพิ่มพลังป้องกันจริงแต่ว่าอันอื่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ความเสียหายขี้เอยพลังความเร็วในการโจมตีก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมก็จะแนะนำว่าให้เลือกนายประตูแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่พลังป้องกันพลังป้องกันเสร็จออฟลองเนี่ยถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยให้เลือกเป็นอัตราบล็อกแล้วก็พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับแบบนี้ นี่เราก็จะได้บล็อกกับพลังป้องกันมาอันนี้มันจะมีเลือดด้วยก็จะดีหน่อยแต่ว่าถ้าถามผมนะถ้าจะเอาไปยืนหลังนะแนะนำเลยว่าอาจจะเป็นพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นี่ถ้ามีก็คือดีนะครับถ้ามีก็คือดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เอาไปยืนหลังดูดตีนนะครับ ไปดูดพลังโจมตีซึ่งหรือจะเอาเป็น option เป็นพลังโจมตีทั้งหมดก็ได้แต่ว่าออฟรองเนี่ยก็เป็นพลังป้องกันบล็อกแล้วก็เอาพลังโจมตีทั้งหมดก็ได้นะครับแต่ว่าเอาแค่2อันก็พอเนี่ยมันพอมีอยู่มันพอมีอยู่มันก็ดันได้นะเดี๋ยวผมตีให้ดู นี่ อันนี้เจ๊งนะครับ <laughs> พาความเร็วมาทำไมแต่ว่าผมใช้อย่างนี้แหละนะครับผมใช้อย่างนี้เพราะว่ามันลงล็อกที่98พอดีนะครับผมใส่เสื้อบล็อก2อันแต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทำบล็อกเกินไปเนี่ยนะใส่เป็นลดความเสียหายจะดีกว่านะครับมันจะได้ถึกขึ้นอีกไง ด้านหน้าเราใส่เป็นออฟพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์อัตราบล็อกแล้วก็เลือดก็แบบเนี่ยอันนี้ยิ่งดีเลยเห็นปะพลังป้องกันเลือดอย่างเงี้ยก็ดีแล้วก็เสื้อเนี่ยอัตราบล็อกนะครับผมเอาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์กับป้องกันแล้วก็บล็อกมาเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันจะได้ดัน damage เอาไปยืนหลังได้ง่ายๆนั่นเองในทีมถึกนะแต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่าคาม่าอยู่ดีนะครับแต่ว่าเห็นไหมว่ามันสามารถดันพลังโจมตีกับป้องกันไปด้วยได้นะครับมันไม่ค่อยมีใครใช้เนี่ยบล็อกพลังป้องกันอย่างเงี้ยออฟก็สวยแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยน ส่วนแหวนนะครับ ก็จะใช้เป็นแหวนที่เพิ่มพลังป้องกันอีกเช่นกันนะครับอัตราบล็อกพลังป้องกันเห็นไหมว่าอัตราบล็อกผม98เนี่ยมันล้นแล้วนะครับมันล้นเกินผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะเปลี่ยนชิ้นนี้นะครับเพราะว่าอัตราบล็อกบวกอีก10เนี่ย <clears throat> ไอ้บวกอีก6เนี่ยตอนนี้มันเกินไป4ใช่ป่ะเราถอดอันนี้ที่มันบล็อก4ได้ผมก็เลยบอกทุกคนว่า <coughs> ค่อยๆทำของไปดีกว่า ผมก็จะใช้เป็นพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์แล้วก็อาจจะเป็นไม่เอาบล็อกเลยเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ หรือเลือดทุกคนก็ไปลองดูถ้าทุกคนใส่เลือดด้วยเนี่ยทุกคนก็จะถึกยิ่งขึ้นใช่ไหมหรือพลังป้องกันบวกพลังป้องกันธรรมดาเนี่ยก็ดีนะเพราะว่ามันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมี base stat ที่ดีนะครับแต่ถ้าพลังป้องกันกับเลือดอย่างเงี้ยผมก็ว่ามันก็โหดแล้วนะครับอันนี้มันพลังป้องกัน15ทุกคนไปลองหาดูครับเพราะว่าหลักๆเลยพอเวลาติ๊กหลายอันเนี่ยของมันก็จะน้อยลงใช่ไหมเนี่ยพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่พอมันเป็นความเสียหายขี้กับพลังโจมตีก็อย่าไปเอานะครับค่อยๆจัดกันดูแล้วกันนะครับของ4อย่างก็จะประมาณนี้นะเน้นออฟถึกๆแล้วก็ถ้าพลังโจมตีมาด้วยก็จะดีเพราะว่า speed เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอาให้ damage ความเร็วพลังโจมตีเนี่ยมันสูงยิ่งกว่าคาม่าได้ยิ่งดีเพราะว่าคาม่าเนี่ยมันก็ต้องเน้นพลังป้องกันกับจุดอ่อนอยู่ดีแต่ว่าพลังโจมตีมันออกหวยตรงนี้แล้วผมต้องการออฟคีเห็นปะผมต้องการออฟคีเพราะว่าคาม่าผมเนี่ย ได้ cri rate ถึง 95% แล้วก็จุดอ่อนเนี่ยทะลุ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพลังแหวนเนี่ยผมก็ใส่ป้องกันนะ แหวนก็ใส่ป้องกันกับเลือด คือถ้าจะเอาจริงๆแล้วแหวนเนี่ยก็เป็นจุดอ่อนอีกก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าพลังป้องกันมันก็ได้ทั้งถึกทั้งโจมตีผมเลยเลือกพลังป้องกันด้วยนะครับอันนี้คืออัปเดตให้คาม่าให้ดูเฉยๆหลักๆวันนี้เพลตันเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะครับโดยการจัดทีมนะครับ ใน arena กับในสงครามเบ็ดเสร็จกันแล้วกันในสงครามเบ็ดเสร็จเนี่ย ถ้าหากว่าจัดทีมเนี่ยอันนี้อยู่ rank สูงสุดนะสงครามเบ็ดเสร็จเนี่ยเพลตันก็จะยืนในทีมเวทมาตรฐานนั่นแหละก็คือยืนหน้าแบบนี้ แล้วก็ยืนรับ damage ให้กับแก๊งตัวเวททั้งหลายด้านหลังเนาะก็โค้ชเนี่ยเอามาสำหรับเล่นพระทีมนี้ได้อยู่แล้วเพราะว่าโค้ชไม่โดน CC ตอนแรกแล้วก็สามารถ CC ศัตรูได้ด้วยก็จะเล่นประมาณนี้ทีมเวททุกคนรู้อยู่แล้วเนาะเราเล่นกันมานานนะแต่ว่าทีมถึกเนี่ยจริงๆแล้วเพลตันยืนข้างหน้าเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นเจฟนะเพราะว่ามันมีเพลตันคนเดียวมันแบ่งร่างไม่ได้แต่ถ้าเราได้เล่นทีมตัวเองเมื่อไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะเดี๋ยวผมพาไปให้ดู มันก็จะมีที่ เราป้องกันได้นี่นะผมเอาเพลตันไปยืนหลังแต่คนที่เอาเพลตันมายืนหน้าก็มีนะครับแต่ผมเนี่ยเอาไปยืนหลังแบบนี้เลยเนี่ยผมว่ากันได้เยอะนะ ผมกันได้เยอะมันก็เรียกว่า เดี๋ยวผมดูเราเวลาเราเจอคลายเนี่ยทุกคนเจอคลายเนี่ยทุกคนจะเอาเพลตันไปยืนหลังแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยมาพาไปดูนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคนในกิวสาขาอื่นหรือเปล่ามาดูก่อนไม่แน่ใจ ใช่ เห็นไหมเราเจอถ้วยทองเห็นไหมเริ่มมาโดนดับศูนย์ก่อนเพราะว่าตอนนี้ มีคนเกิดใหม่เยอะก็เลยใช้นี่ดับศูนย์ ลูดี้เรากลางโล่ก่อนยืนหน้านะ เห็นนะ รับ damage กันไป นี่ ตีมาเนี่ยอย่างน้อยคาม่าเราจะทนไหวเพราะมันยืนหน้ามันเพิ่ม defense ให้เพลตันที่เด้งเลือดได้ไปยืนหลังแทนนะครับ เขาหินมาไม่ติดแล้วเพราะเรากลางโล่ไปแล้ว ปาด ฮึบ ปาดเรียบร้อย ไปเกิดใหม่กันหลายคน ต่อมา ตัดฮิว แต่ฮิวไม่เป็นไรเลยครับ เพราะว่าโล่เรายังอยู่ยังไงก็โดนเบา นี่เคาะไป2ทีคางุระจะตายแล้วเพราะโดน2ทีนับนะครับเนี่ยเห็นปะโดนสะท้อนโดนตีธรรมดาคางุระตายเลยเห็นไหมครับคางุระตายเลย ทำให้เพลตันเนี่ยแม้ว่าไปยืนหลังเนี่ยมันจะนิ่มเนาะแต่ว่ามันก็ทำให้เพื่อนแข็งและทำหน้าที่สะท้อนเด้งเลือดไปอ่ะ เขาปูระเบิดมาแรงนะ คาม่าผมถ้ายืนหลังตายแล้วนะครับเห็นปะ เนี่ยดูเลือดคาม่าผมดิเนี่ยปิ่มมาก สุดท้ายก็ตายแต่ว่าโดนตีเนี่ยเพลตันโดนข้างหลังติดหินกันไป ลำบากนิดนึงนี่ครับกลางโล่สลาย debuff คราวนี้ก็กลับสู่เส้นทาง แต่เขาก็แรงนะผมก็เกือบตายแต่ว่าเพลตันเนี่ยขนาดว่าไปยืนนิ่มข้างหลังเนี่ยก็ยังทนไหวแล้วเราก็ฮิวสู้ขึ้นมา ใครจะวิ่งตีเรายังไงด้วยความที่เราเป็นตัวแท้ง เราก็ทนมือทนตีนเลือดเด้งไปเสร็จแล้วก็ฮิวสู้จนคลายเขาเนี่ย skill จะหมดแล้วเห็นปะ ขนาดว่ารอบ2แล้ว เนี่ย ถ้าทนรอบนี้ได้เนี่ยก็คือหวานเจี๊ยบเห็นไหมครับเพลตันมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะครับยืนหลังเนี่ยโดนโอ้โหโดนเนี่ยเลือดเด้งอีกแล้วเห็นไหมครับเห็นเลือดเด้งเต็มอีกแล้วกว่าที่คลายจะตีหมด3รอบเนี่ยมันทนไหวครับถ้าหากว่าอยู่ทีมถึก เห็นไหม มันทนไหวครับเนี่ยเราโดนคลายล็อกเป้าตีตลอดนะ เนี่ยเห็นไหม โดนสถานะเราก็นี่ครับ พ่นไป เคลียร์ debuff รวมถึงโล่ไม่ใช่เฉพาะอมตะนะเนี่ย รวมถึงโล่แล้วนี่พออมตะมาเรา stun กับปิด debuff เรียบร้อยเห็นไหมครับอ๋อนี่กิวไม่ใช่กิวเรานะผมจำชื่อผิดอ่ะ ก็ประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะพอเข้าใจว่าเอ้ยเพลตันเนี่ยมันยังเก่งมากๆเลยนะก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมให้ TRS อ่ะแล้วก็จะปั้นเนี่ยปั้นเลยยังไงก็คุ้มนะครับไม่มีศูนย์เปล่าแน่นอนนะสำหรับเพลตันนะครับก็ไปจัดกันได้นะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เมนเข้ามานะครับสรุปยังมีคนอยากให้ทำลินไหมจะได้ทำให้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ